ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงงัวนะครับตื่นได้ตื่นสวยวันหยุดนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ อ่า กินข้าวเที่ยงอาบน้ำแล้วแล้ว ก็บ่ายแหละครับที่นี่ครับ มื้อนี้ก็ ติดภารกิจแหละครับวันนี้มีภารกิจก็เลยบ่อยากฟ้าวลุกแต่เช้านะครับก็ลุก เที่ยงกินข้าวเที่ยงแล้วก็บ่ายจะไปค่อยหาเฮ็ดเวียกนะครับมื้อนี้เฮาสิไปเอาเฟี้ยงมาตุนไว้ให้งัวนะครับเนื่องจากว่า สังเกต หญ้าในแปลงแล้วนะครับปีนี้มันหนาวมาไวกว่าทุกปีนะครับปกติ ทางบ้านผมทางบ้านผมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยมันสิเริ่มหนาวก็สิประมาณ งานงิ้วงานงิ้วบางคนก็สิประมาณต้นเดือนธันวานะครับแต่ปีนี้มันหนาวมาตั้งแต่สิบห้าพฤศจิกาเลยนะครับมันเริ่มหนาวนะครับหญ้าในแปลง พอมันหนาวเทิงลมเทิงหนาวอากาศแห้งนะครับหญ้าในแปลงแทเล่มเนี่ย กะโคนโลนเหี่ยวเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งดินเริ่มแห้งนะครับเพราะฉะนั้น เขาว่าสิแล้งปีหน้ามันสิแล้งอีหลีนะครับก็เลยจำเป็นต้องได้ตุนฟางไว้ ให้งัวนะครับมื้อนี้เฮาก็สิไปเอาฟางกันนะครับ เอ่อ แต่ก็สิบ่ได้ตุนหลายคือทุกปีนะครับทุกปีเฮาเคยอัดฟางไว้ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยก้อนประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแต่ปีนี้หญ้าเฮา เฮาสิเน้นหญ้าสดให้งัวนะครับที่แรกก็ว่าสิให้หญ้าสดงัวตลอดแล้งตลอดหนาวเลยนะครับแต่คราวนี้ แปลงแทริม ย่ำมื้อเว้นเนี่ย งัวมันสิแทเล็มได้บ่พอบ่พอสิอิ่มนะครับ แล้วคราวนี้เฮาสิตัดหญ้าสดมาให้เฉพาะตอนแลงเนี่ยผมย้านงัวบ่อิ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็ วางแผนไว้ว่า อ่าในตอนกลางวันเนี่ยคืองัว เขาอาจสิบ่ได้มีหญ้าให้แทเล็มอิ่ม เฮาสิเอาฟางมาเสริมให้งัวในตอนกลางวันนะครับ กะสิให้อาจสิให้มื้อละสองก้อนสามก้อนนะครับเดือนหนึ่งกะสิตีกลมๆเดือนธันวาเป็นต้นไปนะครับ อาจสิหญ้าสิบ่พอนะครับในในกลางวัน สิได้ให้เสริมฟางตอนกลางวันก็สิเดือนธันวามกรากุมภา มีนาอาจสิสี่เดือนนะครับ สองก้อนแน่สามก้อนแน่เดือนหนึ่งตีกลมๆแปดสิบก้อน แปดสิบก้อน ต่อเดือนสี่เดือนแปด แปดสี่สามสิบสอง กะนาสิ อ่า อัดฟางไว้จักสามร้อยนะครับ สีอัดฟางไว้จักสามร้อยก้อนนะครับปีนี้แต่มื้อนี้เฮาสิไปเอาฟางข้าวเหนียวนะครับลุงเก่งกับป้าจ้อยเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วๆเพิ่นก็เลย อัดฟางเพิ่นไว้แล้วล่ะนะครับเพิ่นก็ขนส่วนหนึ่งของเพิ่นไว้ให้งัวเพิ่นนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็บอกว่ามาเอาเด้อนะครับก็พอดีเพิ่นได้อัดไว้ก่อนเฮาสิบ่ได้หาซื้อยากนำนะครับเพิ่นบ่ได้คิดค่าฟางนะครับเพิ่นก็คิดแต่ค่าอัดที่ ก้อนเป็นก้อนนะครับก็ก้อนละสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวเฮาก็ต้องไปขนเองนะครับครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็เวียก แกเนี่ยก็บ่หลายนะครับเดี๋ยวไปเอาแค่แปดสิบก้อนนะครับแปดสิบก้อนก็สิบ่หลายคราวเดียวก็สิบ่ทันโดนแล้วนะครับแล้วในช่วงบ่าย บ่ายๆเฮาก็สิเอามาให้เป็นเบรกบ่ายงัวนะครับไปครับพี่น้องครับไป แบกเฟี้ยงกันครับร่างกายนี้ออกแบบมาเพื่อเล่นกีฬาครับบ่ได้บ่ได้มาเล่นยกน้ำหนักบ่ได้บ่ได้มาเล่นยกเฟี้ยงนะครับแต่ก็บูรณาการกันเอานะครับสู้ๆครับพี่น้องครับไปครับลุยเวียกครับพี่นี่ ครับพี่น้องกะฮอด หน้าลุงแล้วนะครับ กะดินกำลัง กล้ามพอดีลดลงได้นะครับแต่ก็สิขนได้บ่หลายนะครับก็สิเอา รอบละ ยี่สิบกว่า อาจสิติดนะครับเข้าเอาไปรอบละสิบกว่าขนจากสามมือครับพี่น้องครับ อย่าไปเฮ็ดเวียกดินลมดินตายปานนั้นครับเอาพ่อให้ได้เฮ็ดเวียกกับพ่อนะครับ ก็เป็น ฟาง ข้าวเหนียวนะครับฟางข้าวเหนียว งัวก็กินดีคือกันล่ะครับมันเป็นฟางไม้นะครับมันเป็นเฟี้ยงไม้งัวมันก็ค่อนข้างที่สิกินดีเบิดแหละครับ แต่คันเป็นเฟี้ยงเก่าคันเป็นเฟี้ยงข้าวเหนียวมันก็บ่ค่อยสิมากินปานใดนะครับเฟี้ยงข้าวเหนียวมัน มันต่างกับข้าวเจ้าหม่องใดนะครับบางคนอาจสิบ่รู้จักนะครับเฟี้ยงข้าวเหนียวเนี่ยมันก็สิเส้น ต้นข้าวเหนียวมันสิต้นใหญ่ เฟี้ยงมันสิ ลำใหญ่กว่าเฟี้ยงข้าวเจ้านะครับพี่น้องครับยามงัวกินเขาก็สิบ่ได้ มันสิบ่กินดีคือเฟี้ยงข้าวเจ้านะครับพี่น้องครับไปครับพี่น้องครับเฮ็ดเวียกครับ ก็ได้เห็นบ่ ได้งัดได้นี่ก็ได้ โอ้ยอิดครับพี่น้องครับก็เรียบร้อย เฟี้ยง จะก่อนจะก่อนเนี่ยจริงๆแปดสิบ
แปดสิบ
เฟี้ยงแปดสิบก้อนนะครับ ก็ให้อยู่ได้ลุงเก่งมาซอยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณลุงเก่งนะครับ อ่าค่าแรงเอาจะขวดให้วะ
จากพันหนึ่ง
<laughs> เอาจะขวดให้บ่ไหมป้าจ้อยสีดาวะ
ดา
เออบ่กินได้มือแล้วเรา
สองมือละ
สองมือแล้วโอ้ยตบมือได้ครับพี่น้องครับบ่เคยขาดมาเป็นสิบปีนะครับกินซุมือนะครับมือนี้เศร้าเราได้สองมือจังไดก็ขอขอบคุณลุงเก่งนะครับขอบคุณที่มาซอย
เออ
ยกเฟี้ยงนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เจ้าเจ้าฟาร์มก็ต้องขอ ลาทุกคนนะครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับอิดเมียครับกันว่าใดลุงเก่งนี่แม่นบ่แล้วง่ายแท้ๆครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอีกครั้งครับ ลาไปก่อนครับรวยให้ทนอย่าจนนานครับสุขกายสบายใจครับพี่น้องสวัสดีครับชาปัญญาฟาร์ม ครับเอ่อ เฮาเอาฟางไปไว้ในบ้านแล้วๆนะครับวันนี้หมู่หนึ่งส่วนหนึ่งเขาก็ขนมาไว้ สวนครับเดี๋ยวเฮาสิ ให้งัวได้กินเป็นเป็นคาบเช้านะครับเป็นคาบเช้าคาบบ่ายของเขานะครับส่วนในคาบแลงก็สิเป็นหญ้าสดนะครับเพราะว่าหญ้าในแปลงแทเล่มมันเหลือน้อยแล้วนะครับแต่แห่งมื้อนี้เฮา เอาเฟี้ยงมาเฮาแล้วเฟี้ยงเอาไปเก็บมันแล้วบ่ายนะครับเดี๋ยวก็ให้เป็นเบรกบ่ายเขานะครับ เฟียงหอมๆจ้า เชิญจ้า ด้วยว่าเฮาได้ฟาง มื้อนี้เฮาได้ฟางข้าวเหนียวนะครับลุงเพิ่นอัดเพื่อไว้ให้นะครับ แต่ข้าวนี้มันเป็นฟางข้าวเหนียวงัวแม่นข้าวเหนียวไหมมันก็สิกินมันก็สิบ่หอมกินบ่ดีคือฟาง ฟางข้าวเจ้านะครับพี่น้อง ก็เลยต้องได้อ่า ราดกากน้ำตาลให้เขานะครับ เพราะว่าคันราดกากน้ำตาลมันก็สิหอมนะครับมันก็สิหอมซ้ำ ซ้ำเฮาได้กินข้าวต้มทรงเครื่องซ้ำเฮาซ้ำกินมาม่าใส่เครื่องปรุงนะครับพี่น้องครับแต่คัน เพียวๆเลยก็สิซ้ำเฮากินข้าวเล่นในดอกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ข้าวนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปจริงๆแล้วนะครับเข้าล่ากันในบาทเทนึงแล้วนะครับข้าวนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปพร้อมกับ เบรกบ่ายของวัวคอกชาปัญญาฟาร์มนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เบิ่งว่ากินเบรกบ่ายครับ ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ